สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผมนายณัฐพล สร้อยมาศ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาค32102 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดอินทาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขต1โดยได้เสนอขอมีวิทยาฐานะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาค32102 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องค่ากลางของข้อมูล กับผมได้พบปัญหาจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนคณิตศาสตร์ เพราะมองว่าเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ไกลตัว ไม่ทราบว่าจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เลยไม่มีความสนใจในการเรียน เลยทำให้คุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นั้นต่ำ เหตุผลดังกล่าวทำให้กระผมจำเป็นจะต้องศึกษาค้นคว้า และหาวิธีการเพื่อจะนำสื่อการเรียนการสอน มาแก้ปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เกิดความน่าสนใจกับผู้เรียนให้มากขึ้น จากปัญหาดังกล่าว ผมได้ศึกษาเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ ที่เน้นกิจกรรมที่กระตุ้นให้เกิดความสนใจ และให้ผู้เรียนสนุกไม่น่าเบื่ออีกต่อไปทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในการคิดคำนวณ ซึ่งมีรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ที่จะนำมากระตุ้นความสนใจการอยากรู้อยากเรียนของผู้เรียน กับผมได้นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมเป็นฐาน หรือ Activity Based Learning นะครับ ABL มาพัฒนาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นกระตุ้นความสนใจ ให้ผู้เรียนได้เกิดความสนุก มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เกิดความเข้าใจในการคิดคำนวณ โดยมีขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ครับ ขั้นที่1นะครับขั้นทบทวนประสบการณ์ เป็นขั้นทบทวนความรู้เดิม เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน โดยกับผมได้นำตัวอย่างการทบทวนความรู้เดิมเรื่อง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ มาใช้ทบทวน เพื่อที่ผู้เรียนจะได้นำความรู้ตัวนี้นะครับ ไปใช้ในการจัดกิจกรรมในหัวข้อต่อไป ขั้นที่ 2 ขั้นจัดกิจกรรม เป็นขั้นที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เน้นทำงานเป็นกลุ่ม ในขั้นนี้กระผมได้แบ่งนักเรียนนั่งออกเป็นกลุ่ม โดยกิจกรรมมีชื่อว่ากิจกรรมอร่อยดีวันนี้กี่บาท เป็นลักษณะกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนร่วมกันออกแบบรายการอาหาร โดยคุณครูจะขึ้นสไลด์บนหน้าจอที่มีวัตถุดิบให้นักเรียนได้เลือก โดยในวัตถุดิบนั้นจะกำกับราคาเอาไว้ อย่างเช่น เนื้อหมูราคากิโลกรัมละ 200 บาท นักเรียนจะต้องนำวัตถุดิบเหล่านี้มาออกแบบรายการอาหาร 3 มื้อนะครับ ซึ่งเมนูมื้อละ 1 เมนู ในแต่ละมื้อจะต้องมีวัตถุดิบไม่ต่ำกว่า 3 อย่าง และนำราคาอาหารในแต่ละมื้อมารวมกัน ใน 1 วันจะมีอยู่ 3 มื้อ ก็นำราคาอาหารทั้ง 3 มื้อมารวมกัน เพื่อหาค่าเฉลี่ยว่าใน 1 วันเราจะใช้ค่าอาหารเฉลี่ยไปกี่บาท กลุ่มไหนทำได้ถูกต้องและใช้คะแนนได้น้อยที่สุด จะได้คะแนนสูงที่สุด อย่างเช่น มีทั้งหมด 4 กลุ่ม กลุ่มที่ทำถูกต้องและได้ราคาน้อยที่สุดก็จะได้คะแนนเต็ม 5 คะแนน กลุ่มที่ได้คะแนนกลุ่มที่ทำได้ถูกต้องและได้ใช้คะแนนใช้ราคาน้อยสุดก็จะได้ลดหลั่งลงมา ขั้นที่ 3 ขั้นสะท้อนความคิด เป็นขั้นที่นักเรียนได้มีโอกาสได้ออกมานำเสนอผลงานด้านหน้ากระดาน 1. ในขั้นนี้กระผมได้ให้นักเรียนได้ออกมานำเสนอรายการอาหารของกลุ่มตัวเอง พร้อมทั้งเสนอค่าเฉลี่ยเลขคณิตของรายการอาหารในวันนั้นด้วย ขั้นที่ 4 ขั้นประเมินผล เป็นขั้นที่นักเรียนได้ประเมินผลจากการที่ได้เรียนรู้มา ขั้นนี้นักเรียนในชั้นเรียนได้ร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของกลุ่มเพื่อนที่ออกมานำเสนอ และให้นักเรียนร่วมกันสรุปผลการจัดกิจกรรม โดยมีคุณครูคอยให้คำแนะนำเพิ่มเติม ขั้นที่ 5 ขั้นประยุกต์ใช้ เป็นขั้นที่นักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปสู่สถานการณ์ใหม่ ในขั้นนี้นักเรียนจะได้ความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ใหม่ โดยคุณครูจะมีใบงานประกอบ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมการทำใบงาน และตรวจสอบความถูกต้อง จากการที่กระผมได้นำวิธีการสอนแบบกิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ABL มาพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาค32102 เรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 ส่งผลให้ผลลัพธ์เกิดกับผู้เรียนดังนี้ 1. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาค 32102 เรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง 3 ด้านมากกว่าร้อยละ 80 2. นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาค32102 เรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ มีคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงขึ้น สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ